เรียนเล่นครบจบในเครื่องเดียว HONOR Pad X9a รองรับการใช้งานด้วย HONOR CHOICE Pencil ไม่ว่าจะเรื่องเรียนหรือเรื่องงาน ก็ตอบโจทย์ด้วย HONOR Docs หน้าจอ Refresh Rate 120 Hz สัมผัสลื่นไหลทุกการใช้งาน หน้าจอขนาดใหญ่ HONOR Fullview 11.5 นิ้ว น้ำหนักบางเบา สัมผัสถนัดมือ บางเพียง 6.77 มิลลิเมตร เบาด้วยน้ำหนักเพียง 475 กรัม Multi Window สะดวกกว่าด้วยการใช้งานแอปพลิเคชันพร้อมกัน ชิปเซ็ตระดับแนวหน้า Snapdragon 685 ประมวลผลเร็วทันใจไม่ต้องรอนาน AI Assistant ตัวช่วยสรุปทุกบทเรียน มาพร้อมกับหน่วยความจำขนาดใหญ่ HONOR RAM Turbo แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 8,300 มิลลิแอมป์พร้อมใช้งานได้ตลอดทั้งวัน HONOR Pad X9a ในราคาเพียง 8,499 บาท ช็อปได้แล้ววันนี้ที่ Jaymart ทุกสาขา และที่ jmartstore.com